สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปสรุปบนนะครับ เอามาดูอีกข้อมูลหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ เป็น อมตะบนล่างนะท่านผู้ชมนะ วันนี้ผมจะนำให้ท่านผู้ชมชมถึงสามสูตรนะท่านผู้ชมนะ เป็น เด่นอมตะบนล่างที่เดินดีมากท่านผู้ชมนะ ยังไม่หลุดนะครับ ผมงวดที่ผ่านมาไม่ได้เอาลงให้ชมท่านผู้ชมงวดนี้ก็ เลือกมาสามสูตรท่านผู้ชมทำไมท่านผู้ชมได้ชมกัน ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ทั้งสามสูตรนี้ก็ผมก็จะดูเป็นงวดๆไปนะท่านผู้ชมนะ ไม่ไม่ได้เอามาลงให้ชมทุกงวดนะครับ แล้วก็ ผมเคยลงให้ชมชุดหนึ่งชุดสองนี่ก็หกสูตรนะ คือแต่ละงวดนี่ผมก็จะมาดูนะครับว่าข้อมูลของผมนี่มันชุดไหนที่มันเด่นบน แล้วก็อันไหนที่มันเด่นล่างนะครับ ผมก็จะมาแยกให้กับ เอฟ ซี นะ งวดนี้นะท่านผู้ชมนะ ผมก็จะนำให้ชมสามสูตร แล้วก็จะแยกให้ด้วยว่าทั้งบนทั้งล่างเด่นตัวไหนนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเทียบดูนะครับกับ ข้อมูลบนกับข้อมูลล่างนะครับ ข้อมูลล่างนั้นสรุปไปแล้วท่านผู้ชมนะ ส่วนข้อมูลบนนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะสรุปบนนะครับ ก็ <coughs> ดูอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมอาจจะเอาลงวันเดียวกันกับอมตะบนล่างก็ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่พรุ่งนี้นะผมรอดูอีกนิดนึงนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อมตะบนล่างนะครับ สูตรที่หนึ่งท่านผู้ชมเป็นเด่นบนล่างสามตัวนะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้นี่ ตั้งแต่ผมลงให้นี่สามสิบสองงวดแล้วก็ยังไม่หลุดนะ เข้าบนล่างทุกงวดท่านผู้ชมนะ จริงๆก็เดินยาวกว่านี้นะ ลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับ สูตรนะครับ ใช้ ร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณสี่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรนี้เดินดีมากท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันสถิติ <coughs> มาดูสถิติกันนะท่านผู้ชม ผมใช้สถิติงวดที่ออก เก้าห้าหนึ่ง กับ หกสาม นะ เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่เด่นบน นี่เด่นล่างนะท่านผู้ชมนะ บนไม่มามาล่างอย่างเงี้ยท่านผู้ชม บนไม่มามาสิบหน่วยล่างอย่างเงี้ยนะ บนมาหน่วยล่างไม่มาร้อยหน่วย บนมาร้อยหน่วยล่างไม่มาอย่างนี้นะ ก็คือเนี่ยครับ ไม่มาบนก็มาล่างนะท่านผู้ชมนะย้ำนะ ไม่มาบนก็มาล่าง ยังไม่หลุดนะ มาทุกงวดท่านผู้ชมนะสามสิบสองงวดแล้วยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูสถิติกันนะครับปรับสูตรที่หนึ่งนะ ถือว่าเดินดีมากท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ เวลาบนไม่มาก็จะมาล่างนะครับ มาบนแล้วก็ไม่มาล่างนะครับ ก็อย่างน้อยก็มาบนหรือมาล่าง หรือมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยท่านผู้ชมนะ ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมสามสิบสองงวดนะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้ก็เดินดีนะ เป็นสามตัวเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ งวดนี้เรามาดูกันว่าจะได้เด่นตัวไหนนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ ก็ ทำไมท่านผู้ชมได้ชมกันบางงวดที่ผ่านมาไม่ได้เอาลงให้ชมท่านผู้ชม งวดนี้นี่ผมเห็นว่าเดินดีนะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้สามตัวนะงวดที่ผ่านมาออก สามเจ็ดเจ็ดนะท่านผู้ชมเป็นงวดที่เนี่ยครับสามสิบสองท่านผู้ชมเนี่ยครับ ผมอาจจะไม่ได้เขียนนะท่านผู้ชมนะแต่ก็ <coughs> อยากให้ดูเนี่ยครับงวดที่หนึ่ง เนี่ยครับงวดที่หนึ่งนะแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ เป็นงวดที่สามสิบสองนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสามเรามาดูงวดที่ผ่านมากันท่านผู้ชมเด่นหนึ่งสามสี่นะ มาที่ หลักร้อยบนท่านผู้ชมเนี่ยครับมาบนท่านผู้ชม มาบนนะครับ มาร้อยบนล่างไม่มานะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้นี่ก็จะชอบมาบนท่านผู้ชมนะเวลาเวลาหลุด แล้วก็จะกลับมาเดินเนี่ยครับเวลาหลุดก็จะกลับมาเดินนะหลุดแล้วกลับมาเดินนะครับ งวดนี้ผมก็เชื่อว่าเขาจะเดินต่อนะครับ งวดนี้ผมเชื่อว่าจะมาบนนะท่านผู้ชมเรามาคำนวณกันเลยนะท่านผู้ชมนะ งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสามนะครับร้อยบน ร้อยบนก็คือสาม บวกหน่วยล่างคูณสี่หน่วยล่างก็คือศูนย์ ศูนย์ สี่ที่ศูนย์ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น เด่น อมตะบนล่างสามตัว งวดนี้เด่น สามบวกศูนย์ได้สามเอาสามไปบวกศูนย์ก็ได้สามท่านผู้ชมนะ สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ตีช่องไปเล็กนิดเดียวเพราะว่ามันจะสุดบรรทัดแล้วท่านผู้ชมนะ เด่นสามห้าหกท่านผู้ชมนะ <coughs> เด่นสามห้าหกเนี่ยครับ อมตะบนล่างสามตัวเด่นสามห้าหกท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะท่านผู้ชมนะ สามห้าหกนะครับผมเชื่อว่า งวดนี้น่าจะมาบนท่านผู้ชมนะสามห้าหกนะ นี่ก็เป็น สูตรแรกนะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูสูตรที่ สูตรที่สองกันท่านผู้ชมนะ นี่เป็นสูตรที่สองนะครับสูตรนี้สี่ตัวนะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้เด่นสี่ตัวนะอมตะบนล่างสูตรนี้เด่นสี่ตัวนะครับสูตรนะครับ ใช้หน่วยล่างคูณสองบวกสิบล่างผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็สถิตินั้นยี่สิบสามงวดท่านผู้ชมนะยังไม่หลุดนะเรามาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชมนะนี่เด่นบนนะครับนี่เด่นล่างนะครับ เนี่ยครับ ยี่สิบสามงวดนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะ ถือว่าเดินดีนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะท่านผู้ชมสูตรนี้นะผมย้ำนะเพราะเป็นสูตรสี่ตัวนะ เดินดีทั้งบนทั้งล่างเลยท่านผู้ชมจะเห็นนะเนี่ยครับมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ยครับมาสิบหน่วยบนมาหน่วยบนอย่างนี้นะ เนี่ยครับเวลาอย่างไม่ เวลาเขาหลุด ไม่มาบนเนี่ย งวดต่อมาเขาก็จะกลับมาเดินล่างก็เหมือนกันเวลาหลุดงวดต่อมาเขาจะกลับกลับกลับมาเดินนะท่านผู้ชมนะสังเกตดูนะครับ มีงวดที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมนี่ล่างนี่หลุดสองงวดติดแล้ว มีโอกาสมาทั้งบนและล่างเลยงวดนี้เรามาดูกันท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมานะครับออกสามเจ็ดเจ็ดก็ออกห้าศูนย์นะ เนี่ยครับ เราให้เด่นเก้า หนึ่ง สอง สาม มาที่สามหลักร้อยท่านผู้ชมนะ มาบนนะท่านผู้ชมไม่ได้มาล่างเลยงวดที่ผ่านมานะ เนี่ยครับ มาหลักร้อยบนนะครับ มาหลักร้อยบนนะครับ เรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมสูตรนะใช้หน่วยล่างคูณสองบวกสิบล่างหน่วยล่างก็คือศูนย์ ศูนย์ สองได้ศูนย์นะ ศูนย์ สองได้ศูนย์บวกสิบล่างก็คือห้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้านะ เอาห้าไปบวกสองท่านผู้ชม ห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนะครับตัวแรกได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับนี่ท่านผู้ชม อมตะบนล่างสูตรสองนะท่านผู้ชมนะสี่ตัวเด่นสี่ตัวเด่นเจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งผมว่ามีโอกาสมาทั้งบนและล่างท่านผู้ชมดูสถิตินิดนึงให้ท่านผู้ชมดูสถิติสูตรนี้นะครับ อย่างบนเนี่ยเวลาหลุดแล้วก็จะกลับมาเดินนะครับล่างก็เห็นไหมครับสังเกตหลุดแล้วก็จะกลับมาเดิน อันเนี้ยแล้วก็จะกลับมาเดินเวลาเขาไม่มาเขาก็งวดต่อมาก็จะกลับมาเดินล่างนี่เดินดีนะท่านผู้ชมสูตรนี้นะ เนี่ยครับบนก็เวลาไม่ไม่เดินแล้วงวดต่อมาก็กลับมาเดินเนี่ยล่างก็เหมือนกันท่านผู้ชม เวลาไม่เดินแล้วก็ กลับมาเดินเนี่ยครับ สองสูตรนี้ผมถือว่าเดินดีมากทั้งบนและล่างงวดล่าสุดนี่มาหลักร้อยนะครับมาแค่บนนะล่างนี่หลุดสองงวดติด โอกาสที่ล่างจะกลับมาเดินนั้นมีสูงมากท่านผู้ชมเนี่ยครับเจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะเจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งท่านผู้ชมมีโอกาสมาทั้งบนและล่างนะ สูตรนี้นี่ก็เดินดีนะท่านผู้ชมนะตามสถิติที่ให้ดูนะงวดนี้ผมมีเชื่อว่ามีโอกาสมาทั้งบนและล่างเดี๋ยวผมจะแยกให้นะว่าเด่นบนตัวไหนแล้วก็เด่นล่างชุดไหนนะครับ ถึงแม้ล่างจะสรุปไปแล้วแต่ก็ตัวเลขนั้นตรงกับที่ผมสรุปก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นข้อมูล เด่นบนล่างด้วยท่านผู้ชมนะครับนี่ก็เป็นสูตร อมตะบนล่างสูตรที่สองนะครับ <coughs> เดี๋ยวนะครับ อีกสูตรหนึ่งนี่ก็ มัน อยู่คนละหน้านะท่านผู้ชมนะ ก็เลยต้อง เมื่อกี้ก็เปิดแล้ว เดี๋ยวนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่สามที่ผมจะนำมาลงให้ท่านผู้ชมเนี่ยครับ อมตะบนล่างสูตรที่สามนะท่านผู้ชมนะ สูตรนะครับ ใช้สิบบน คูณสองบวกหน่วยบนคูณสองบวกสิบล่าง ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ก็สถิตินี้สูตรนี้ก็สามสิบสองงวดแล้วท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะ เด่นสี่ตัวนะ ถือว่าเดินดีมากนะครับ สูตรนี้ก็เดินดีมากๆท่านผู้ชมนะ เดินดีโดยเฉพาะบนนะท่านผู้ชมนะ บนนี่ก็เดินดีมากๆเลยเวลาหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะ <coughs> เวลาที่เขาไม่มาเนี่ยงวดต่อมาเขาจะกลับมาเดินส่วนล่างก็เดินดีเหมือนกันท่านผู้ชมมาดูสถิติพร้อมๆกัน ผมใช้สถิติงวดที่ออกเก้าห้าหนึ่งกับหกสามเป็นสถิติงวดแรกนะท่านผู้ชมสามสิบสองงวดยังไม่หลุดมาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชม สูตรนี้สูตร สี่ตัวแต่ก็เดินดีมาสังเกตบนและล่างนะผู้ชมนะครับสถิติบนล่างเนี่ยครับ ใหญ่ก็จะมาบนและล่างเลยนะท่านผู้ชมสูตรนี้นะ เนี่ยครับเวลาหลุดก็ ไม่ไม่ใช่หลุดเวลาเขาไม่มานะท่านผู้ชมนะเวลาไม่มาเนี่ยสองงวดติด จากนั้นเขาก็กลับมาเดินนะปกติก็จะงวดเดียวอย่างเงี้ยก็จะกลับมาเดินบนก็เหมือนกันส่วนใหญ่จะ เดินดีทั้งบนและล่างเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับจากนั้นก็จะยาวเลยเนี่ย บนนี่เดินดีมากท่านผู้ชมเนี่ยครับบนเนี่ยเห็นไหม ยาวเลย เนี่ยแล้วก็ล่างบนล่างบนล่างเลยสูตรนี้ก็เดินดีผมใช้ก็เดินดีทั้งบนและล่างนะ เวลาไม่มาสองงวดงวดที่สามเขาก็จะกลับมาเดินสำหรับล่างนะครับ เรามาดูล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมนะสามเจ็ดเจ็ดล่างห้าศูนย์มาที่สิบหน่วยบนแล้วก็หน่วยล่างเนี่ยครับมาทั้งบนและล่างนะครับงวดที่ผ่านมานะ มันสุดหน้ากระดาษแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวงวดหน้าถ้าดูตัวเลขถ้าเขา เอ่อมีแนวโน้มที่จะไปบนหรือล่างเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ชมนะท่านผู้ชมผมเชื่อว่าจะกลับมาเดินต่อนะแล้วสุดหน้ากระดาษพอดีเลยเรามาคำนวณนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนากันสิบบนคูณสอง สิบบนก็คือเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่นะ มันทัดสุดท้ายเลยบวกหน่วยบนคูณสองหน่วยบนก็คือเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ บวกสิบล่างก็คือห้านะ สี่บวกห้าได้เก้าอันนี้ก็ได้สี่นะครับ เก้าบวกสี่ได้สามท่านผู้ชมเอาสามไปบวกสองนะ เอาสามไปบวกสองนะ เก้า เก้าบวกสี่ได้สามนะครับเอาสามไปบวกสองก็ได้ห้านะครับ เด่นตัวแรกท่านผู้ชมเด่นห้า ห้าไปบวกสองได้เจ็ด เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับ บวกหนึ่งได้เก้า ห้าเจ็ดแปดเก้าท่านผู้ชมนะ ห้าเจ็ดแปดเก้านะครับสำหรับสูตรอมตะบนล่างสูตรที่สามนะครับสี่ตัวนะท่านผู้ชมนะเด่นห้าเจ็ดแปดเก้าท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูนะครับผมเชื่อว่าจะมาทั้งบนและล่างนะสูตรนี้นะเดินดีมากที่บนเนี่ยท่านผู้ชมนะ เวลา สามสิบกว่างวดเนี่ยหลุดไปแค่ ไม่มาแค่สองงวดเท่านั้นนะสำหรับสำหรับบนนะถือว่าเดินดีมากงวดนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามาทั้งบนและล่างท่านผู้ชมนะจับตาดูให้ดีนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะมา สรุปให้ท่านผู้ชมนะครับว่าสูตร เข้ามาตัวไหนบ้างนะท่านผู้ชมนะจะมาบนตัวไหนแล้วก็มาล่างตัวไหนนะ เดี๋ยวผมขอเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ ขอใช้ดินสอเขียนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า มันจะได้ลบได้นะครับ <coughs> เรามาดูกันเลยท่านผู้ชมครับ ก็ เดี๋ยวขอเขียนใส่ตรงหน้านี้นะท่านผู้ชมนะ สูตร สูตรที่หนึ่งนะท่านผู้ชมสูตรที่หนึ่งนะครับ สามห้าหกนะผมใช้ดินสอนะท่านผู้ชมนะ สาม ห้าหกนะครับ สูตรที่ สูตรที่สามห้าเจ็ดแปดเก้า ห้าเจ็ด แปดเก้านะครับ เดี๋ยวนะ ทีนี้ก็ สูตรที่สองสูตรที่สอง สูตรที่สอง เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะท่านผู้ชมสูตรสองก็ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะ นี่เป็นเด่น บนล่างสามสูตรเมื่อตะกี้ท่านผู้ชมเรามาดูกันนะท่านผู้ชมนะ ทั้งสามสูตรนี้นะท่านผู้ชม ผมจะแยกออก เด่นบนนะครับท่านผู้ชมนะเด่นบนนะ เด่นบนแล้วก็เด่นล่างนะครับ เด่นล่างสรุปไปแล้วท่านผู้ชมแต่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นตัวเลขนะครับ เด่นบนเนี่ยท่านผู้ชมนะทั้งสามสูตรนี้นะมันชนกันอยู่ที่ ห้า ห้าสองสูตรเจ็ดสองสูตรแล้วก็เก้าสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ ชนกันที่ห้า เจ็ด เก้านะครับ อันนี้ก็สองสูตรสองสูตรสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ ดูอาจจะดูไม่ค่อยชัดแต่พอดูได้อยู่นะท่านผู้ชม ชนห้า สองสูตรเจ็ดสองสูตรแล้วก็เก้าสองสูตรผมเชื่อว่าทั้งสามตัวนี้ท่านผู้ชมมีโอกาสมาทั้งบนและล่างนะครับตามย้ำนะท่านผู้ชมนะตามแนวทางและก็ตามสูตรตามข้อมูลของผมนะถูกผิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อาจจะเหมือนกับท่านหรือไม่เหมือนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์ตามแนวทางและข้อมูลของช่องของผมเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะถูกผิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าไม่ตรงกับท่านก็ ก็ไม่ต้องซีเรียสท่านผู้ชมท่านก็ยึดตามสูตรของท่านนะครับแต่ถ้าตรงกันก็แสดงว่าแนวทางของผมกับแนวทางของท่านนั้นค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันทีนี้เนี่ยท่านผู้ชม ชนกันที่ห้า สองสูตรเจ็ด สองสูตรเก้า สองสูตรเพราะฉะนั้นเนี่ย เด่นบนนะท่านผู้ชมนะ ข้อมูลเด่นบนของผมก็คือผมให้เด่นที่ ศูนย์ ห้า หกนะท่านผู้ชมนะ สูตรที่หนึ่งมีห้ากับหกสูตรที่สองมีศูนย์สูตรที่สามก็มีห้านะส่วนเด่นล่างนั้นท่านผู้ชมนะครับตามสามสูตรนี้ผมให้เด่นแค่เจ็ดกับเก้านะตามตามแนวทางช่องของผมนะซึ่งผมก็สรุปไปให้แล้วซึ่งตัวเลขสองตัวนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมาสักหนึ่งตัวท่านผู้ชมท่านไปดูข้อมูลสรุปล่างนะท่านผู้ชมว่า มีสองตัวนี้ไหมนะนี่เป็นแนวทาง ที่ผมสรุปไปแล้วสำหรับล่างนะครับบนนั้นพรุ่งนี้หรืออาจจะ คลิปต่อไปผมก็จะสรุปแล้วอาจจะลงต่อจากคลิป คลิปนี้เลยก็ได้นะท่านผู้ชมนะอาจจะลงต่อกันเลยนะครับ เด่นบนนะครับผมให้เด่นที่ศูนย์ ห้า หกนะผมมั่นใจว่ามาอย่าง มาหนึ่งถึงสามตัวเลยท่านผู้ชมนะเนี่ยมั่นใจมากงวดนี้นะ ท่านผู้ชมนะ มานะท่านผู้ชมนะ มาหนึ่งถึงสามตัวเลยท่านผู้ชมนะมีโอกาสมานะครับ บนนะครับ เนี่ยครับ ส่วนล่างนั้น ส่วนล่างนั้นหนึ่งตัวท่านผู้ชมนะมาอย่างน้อยหนึ่งตัว เนี่ยครับท่านผู้ชม นี่เป็นการวิเคราะห์ตามแนวทางของผมนะผมแยกให้แล้วเด่นบนศูนย์ ห้า หกเด่นล่างเจ็ด เก้าทั้งสามสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะท่านผู้ชมนะมันต้องมีต้องมาทั้งบนและล่างเลยท่านผู้ชมแต่งวดนี้ผมค่อนข้างมั่นใจชนกันที่ห้า เจ็ด เก้า ผมก็เชื่อว่าน่าจะมา ทั้งบนและล่างนะสูตรนี้ท่านผู้ชมเจ็ดกับเก้านี่ อาจ ตามสูตรของผมตามแนวทางนี่ไปล่างท่านผู้ชมห้ากับหกกับศูนย์นี่ไปบนนะเนี่ยครับเด่นบนศูนย์ ห้า หกเด่นล่างเจ็ด เก้านี่ก็เป็น อมตะบนล่างสามสูตรท่านผู้ชมยาวเลยท่านผู้ชมนะก็ไม่ชอบตรงส่วนไหนท่านก็เลื่อนไปตรงข้อมูลตัวเลขได้เลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับ คลิปหน้าเรามาสรุปเลขบนกันสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ